เดี๋ยวผมยกตัวอย่างของผมแล้วกัน ก็ถ้าสมมติว่าผมเปิด YouTube แล้วผม เปิดเพลงนะครับ เปิดเพลง เปิดเพลงนะ เราเล่นไป อันนี้ผมปิดเสียงไว้นะ แล้วก็ มันก็จะขึ้นโชว์นะครับว่าผมฟังเพลงอะไร สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง BEEMMYZ นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนนะครับการทำให้มันโชว์นะครับว่า เรา ดูอะไรนะครับ หรือเราเล่นอะไรเนี่ย ที่ Discord นะครับ มันชื่อว่า Premid นั่นเอง หรือ Permit นั่นแหละครับ ถ้าเป็นภาษาสำเนียงอังกฤษนะ ก็มันจะยกตัวอย่างประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างของผมแล้วกัน ผมเปิด YouTube แล้วผม เปิดเพลงนะครับ เปิดเพลง เปิดเพลงนะ เราเล่นไป อันนี้ผมปิดเสียงไว้นะ แล้วก็ มันก็จะขึ้นโชว์นะครับว่าผมฟังเพลงอะไร อย่างนี้ ซึ่ง ทุกคนอยาก ได้แบบนี้เลยใช่ไหมครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยครับ ถ้าใครมีอยู่แล้วนะครับ ก็อันนี้ผมมีอยู่แล้วนะ เดี๋ยวผมจะ ลบไอ้ Premid ตัวนี้ออกก่อน ก็คือตัวเนี้ยมันสามารถเปิด ให้เพื่อนเราเห็นได้ว่า เราดูคลิปอะไรอยู่นะครับ เราดูคลิปอะไรอยู่ จะปิดก็ได้นะครับเนี่ย วิธีปิดก็คลิกขวานะครับ ตรงนี้ คลิกขวาก่อน ผมสาธิตวิธีการปิดก่อนนะ ปิดก่อน ตอนนี้ผมเอาPermit ออกแล้วเรียบร้อยนะครับ ต่อมาผมจะสอนวิธีการทำนะครับ ผ่านเบราว์เซอร์ของ เจ้าตัวอันนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ออกก่อน ให้ทุกคนนะครับ เข้ามาตรงนี้ครับ คลิกตรงนี้ ตรงเบราว์เซอร์ของ Microsoft Edge เนาะ ตรงช่อง search ข้างบน ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้ แล้วก็ พิมพ์ไปว่า premid นะครับ premid กด enter เข้าไปทีหนึ่งครับ เข้ามาเว็บตรงนี้นะครับ https นะครับ ://premid.app นะครับ เข้าไป เสร็จแล้วก็กด ตรงนี้ก็ได้ครับ หรือตรงนี้ก็ได้ กดดาวน์โหลดครับ เสร็จแล้ว ให้เรากดที่ เราเลือก Windows มันจะเลือก Windows ให้เรานะครับ ถ้าเราใช้ Windows ใครใช้ Linux ก็เลือก Linux นะครับ ใครใช้ Mac OS ก็เลือก Mac OS เนาะ อันนี้ระบบปฏิบัติการ ข้างล่างจะเป็นเบราว์เซอร์นะครับ extension กดเข้าไป แล้วเรารอให้มันดาวน์โหลดตัว ติดตั้งนะครับ เราต้องโหลดตัวติดตั้งนะครับ ไม่งั้นมันไม่ขึ้น รอให้โฆษณาตรงนี้มันหมดก่อน แล้วเราก็กดข้ามไปครับ เสร็จแล้ว กด get ก่อน แล้วก็กด add extension นะครับ ถ้าใครใช้ Microsoft Edge add เสร็จแล้วก็ ปิดแท็บนี้ไปได้เลยครับ ปิดอันนี้ไปได้เลย ปิด เดี๋ยวผมเปิดใหม่นะครับ แล้วก็เข้าไปใหม่ครับ เว็บเดิมนะครับ เข้าไป เสร็จแล้ว กดดาวน์โหลดครับ คือมันต้องติดตั้งไฟล์ดาวน์โหลดก่อนนะครับ ดาวน์โหลดตัว Premid ที่เป็นตัวติดตั้งก่อนเนาะ ไม่งั้นมันจะใช้ไม่ได้เนาะ ถ้าเราโหลดตัวไฟล์ไม่ได้ โอเคครับ ผมกดโหลดมาเมื่อกี้ ก็คือเหมือนของผมอ่ะมันมีปัญหากับตัว AdBlock นะครับ ก็เลยปิดปิดเปิดเปิดอยู่รอบนึง ก็คือปิดแล้วโหลด ถ้าใครไม่ได้ใช้ AdBlock ผมว่าน่าจะไม่เจอปัญหานะครับ พอโหลดมาปุ๊บ มันจะได้โปรแกรมชื่อนี้นะครับ Premid Installer ให้เราติดตั้งเลยครับ ให้เราติดตั้งโปรแกรม ติดตั้งเลยครับ กด next นะครับ แล้วก็ติ๊ก I accept นะครับ แล้วก็กด next นะครับ เสร็จแล้วกด next อีกรอบหนึ่ง แล้วก็รอมันดาวน์โหลดนะครับ รออย่างเดียว โอเคครับ หลังจากที่มันโหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ถ้าใครอยากจะให้มีตัว shortcut นะครับ ไปที่เดสก์ท็อปก็กดติ๊กตรงนี้นะครับ แต่ของผมผมจะไม่ให้มันสร้าง shortcut ข้างหน้าจอตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันรกเนาะกด next ไปเลย กด next เสร็จ เรารอมันสักครู่หนึ่งนะครับหมุนมาแล้ว โอเคครับ มันเด้งมาหน้า Store ก็อันนี้เป็นหน้า Setting เนาะ โอเค เราก็เซตเสร็จแล้วเนาะ ส่วนใครที่ยังไม่ขึ้นเข้าไปที่กด 3 จุดตรงนี้นะครับ เข้าไปที่ extension นะครับ เสร็จแล้วเข้าไปเปิดเนาะตัว Premid เดี๋ยวผมลองเปิด YouTube ดูว่าขึ้นไหม Discord ตอนนี้คือยังไม่ขึ้นอะไรเนาะ เดี๋ยวผมลองเปิดเพลงนี้ดู โฆษณาขึ้นดิ ขึ้นไหม ขึ้นแล้วครับ จะขึ้นเพลงตรงนี้ที่เราเปิดหรือเปิดคลิปอะไรเพื่อนเราก็จะเห็นเนาะ แต่บางคนบอกว่า เอ้ย แล้วเรา ไม่อยากให้เพื่อนเห็นทำไง ก็เหมือนตอนที่ต้นคลิปผมทำให้ดูเลยครับ ก็เปิดตรงนี้ครับเนี่ยคลิกไปตรงนี้ สามเหลี่ยมตรงนี้ แล้วก็ไปที่อันนี้ครับ Premid คลิกขวา แล้วก็กด ออกจาก Premid นะครับ พอจะ เข้านะครับ ก็ ให้ search คำว่า Premid Premid นี่เป็นแอปนะครับ กดเปิดเข้าไป มันก็จะเด้งขึ้นมาเหมือนเดิมครับ นี่ประมาณนี้ ใช้งานง่ายเนาะ แล้วก็ ส่วนลิงก์เข้าไปเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้เนาะ อันนี้เป็น ลิงก์การจัดการเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้เหมือนกัน ที่เป็นเกี่ยวกับ App Store เนาะ ก็สามารถเข้าไปเซตได้พวก Discord พวกอะไรเงี้ย สามารถ add นู่นนี่นั่นได้ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกัน อ่ะคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันครับ แล้วก็ อ่ะ ไม่น่ามีอะไรแล้ว โอเค หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในภาย part หน้าเนาะแล้วก็จะมีคลิปสอนทำอะไรอีกนั้น เดี๋ยวมาเจอกันอีกนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ ไปแล้ว บาย มีคอมเมนต์อะไรสามารถ พิมพ์ตอบเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยว ผมจะตอบกลับนะครับ โอเค แล้วเจอกัน ไปละ